สวัสดีเหล่าคาราวานทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวงงงวยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับความล่าช้าของงานในช่วงเดือนนี้นะก็เป็นเพราะว่าผมกำลังรับปริญญาอยู่เพื่อเปลี่ยนถ่ายจากนักศึกษาไปเป็นคนว่างงานอย่างเต็มตัว ซึ่งไหนๆก็ได้ว่างทั้งทีงั้นก็มาสานต่อกับงานชิ้นต่อไปอย่าง Frame Arms Girl ที่ก็ดองเอาไว้นานอยู่พอสมควรแต่ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นงานสมัยเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอตัวงานที่ผมซื้อมือสองมาเนี่ยมันเป็นงานช่วงปลายปี เพราะงั้นมันก็อาจจะมีบางอย่างที่ตกหล่นบ้างทำให้ผมจะต้องไปเช็คล่วงหน้ามาอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าไอตัวงานชิ้นเนี้ยมันจะครบตามภาพอย่างที่ได้กล่าวออกมา ซึ่งก็ถือว่าดีอยู่ที่ว่าไองานตัวเนี้ยมันก็ ยังครบอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาทำการป้ายยากันเลยดีกว่าว่าเพราะอะไรถึงกลายมาเป็นงานชิ้นนี้ แล้วทำไมคุณควรมีงานชิ้นนี้ไว้ที่บ้านอย่าง1:12 Frame Arms Girl Gourail Type 10 ที่ผลิตโดยโคโตบุกิยะและโทไมเทคแต่ก่อนที่จะมาเป็นงานของ Frame Arms Girl ที่เราได้เห็นทุกวันนี้นะครับ เดิมทีแล้วมันก็จะเป็นงานที่มาจาก Frame Armor ที่เป็นโมหุ่นทั่วไป และก็ตัวงานประเภทนี้นะครับ มันก็ไม่ได้รวมเพียงแค่ว่าจะเป็นแบบหุ่นแบบ original pure ๆโดยเฉพาะ มันยังมีหุ่นที่มาจากอนิเมะแนวหุ่นยนต์เรื่องอื่นด้วยเช่นกัน จากเท่าที่เห็นได้นะครับ ก็มีหลายตัวที่ผมเล็งไว้อยู่ แต่ด้วยราคารวมๆแล้วก็ผมคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาสัก 4-5 เดือน กว่าจะได้อย่างตัวงานโกไรเนี่ยที่เป็นงานของตัวแบบตัวแรกที่จะมาการมาเป็นไวฟุแบบนี้นะครับ ก็ในตอนแรกเนี่ยก็อยากจะเอามาเปรียบเทียบกันให้กับทุกท่านได้ดู แต่พอดูรวมออกไปแล้วก็อาจจะใช้เวลามากพอสมควรบอกกับว่าเวลาที่ถ้าเราลองไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพื่อที่จะไม่คิดล่าช้าผมเลยจำเป็นที่จะต้องตัดไอ้ส่วนของหุ่นที่เอามาใช้เปรียบเทียบนั้นไป ก็เลยจะกลายเป็นหุ่นอย่างที่เราเห็นแบบเพียวๆนี้ให้กับทุกท่านได้ดู จากตัวกล่องของงานชิ้นนี้นะครับลายของกล่องเนี่ยจะใช้พื้นหลังเป็นสีขาวที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์โคโตบุกิยะ เพื่อที่จะโชว์ให้ตัวโมเดลเนี่ยมีความเด่นกว่าแทนที่จะใช้พื้นหลังเหมือนกับงานอื่นๆ ถ้าเกิดว่าเราเอางานชิ้นเนี้ยไปวางไว้รวมกับงานตัวหุ่นแบบอื่นๆทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะดูมุมไหนเนี่ยมันก็ยังดูแบบสะดุดตามากกว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะต้องการตัวนี้ไหมแต่ด้วยความที่ว่านี่เป็นคลิปรีวิวเพราะฉะนั้นยังไงตัวของนางเนี่ยก็ต้องเด่นกว่าอยู่แล้วส่วนที่เป็นด้านข้างของกล่องเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการบรรยายแล้วก็ detail ตามมาตรฐานของสินค้าที่ควรจะมีไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกเล่นแล้วก็ตัวของสิ่งของที่จะแถมมาให้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยมาว่ากันอีกทีตามลำดับภายในกล่องของงานชิ้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผงประกอบ part เสริมพิเศษ แล้วก็ตัวปืนพิเศษขนาด1:12ที่มีมาให้ ตัวแผงประกอบเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 19 แผงชิ้นส่วนพิเศษเนี่ยก็จะมีมาเพียงแค่หน้าและมือและ part ปืนเนี่ยที่เป็น1:12เนี่ยก็จะมี แค่ 3 ส่วนแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะไม่มีมาให้แต่จะเป็นตัว decal น้ำแทนก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่กับของที่ได้มาซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่จากเท่าที่สังเกตเนี่ยก็ดูจากตัวงานแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีการทำสีอะไรมาบ้างนะจากล่วงหน้า ตัวเล่มคู่มือที่มีมาให้ก็จะมีจำนวนหน้าอยู่เพียงแค่ 12 หน้าเท่านั้นซึ่งเกิดจากการที่ภาพประกอบของตัวงานชิ้นเนี่ยมันจะกินพื้นที่แบบมากไปหน่อยอ่ะแต่มันก็ยังเป็นเรื่องดีอยู่ตรงที่ว่ามันดูง่ายและก็ดูสบายมากกว่าเมื่อเทียบกับงาน RC หรืองานอื่นที่เคยทำมาที่มันจะดูแบบเป็นแบบเล็กๆหรือว่าบางอันเนี่ยมันก็ดูจนแบบแทบดูไม่ออกเลยส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นเพียงแค่ใบเสร็จสินค้าแล้วก็ใบที่ป้ายยา1:12ที่จะอธิบายสิ่งที่จะต้องรู้ในการต่องานชิ้นนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันเอาไว้ใช้เล่นกับอะไรได้บ้างอย่าง Figma หรือไม่ก็ Asset Lily หรืออะไรก็ได้ที่มีขนาด1:12ก็จะใช้ได้หมดแต่ถ้าเป็นงานประเภทอื่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นส่วนของงาน Figma เนี่ยผมเองก็อยากจะเล็งไว้อยู่ไม่ก็กัดในชุดเกราะของ Berserker Armor หรือไม่ก็ Doom Slayer ที่ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นงานถูกลิขสิทธิ์หรือไม่อ่ะเพราะว่าเห็นอยู่กันเกลื่อนมากเลยในแอปส้มเนี่ยนะแต่ถ้าได้เข้ามารีวิวเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะกลับมารีวิวไอ้ตรงนี้อีกที ต่อไปก็มาถึงข่าวของตัวงานกันบ้างแต่ขอเวลาไปเปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่ง โอเค แม้ว่าตัวแผงจะมีมาให้เยอะก็จริงแต่แผงส่วนใหญ่ที่มีมาให้ก็จะเป็นส่วนเสริมของเกาะที่เอามาให้คุณนั้นเลือกกันเอาเองว่าพวกคุณอยากจะได้แบบสีไหนเท่านั้นแต่ตรงนี้ผมจะเลือกให้ตรงกับตัวงานที่มีอยู่ตรงหน้าก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนำเสนอไปตามลำดับซึ่งเราก็จะได้สัดส่วนมาอย่างเท่าที่เห็นตามภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนหัวของงานชิ้นนี้ที่จะมีให้เลือกอยู่2แบบไม่ว่าจะทั้งเกาะและสีผมสำหรับคนที่ต้องการ custom โดยเฉพาะส่วนหน้าที่แถมมาให้ก็จะมีไว้ใช้กับการแสดงอารมณ์ตามท่าทางนั้นๆซึ่งใบหน้าทั้งหมดที่แถมมาให้ก็จะมีการพิมพ์ลงมาให้โดยเฉพาะทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ decal ที่มีมาให้เลยด้วยซ้ำแต่ที่พวกเขาทำแบบนี้มาให้ก็เพื่อให้ใช้สำหรับ part เสริมที่เราอาจจะต้องไปหาซื้อจากข้างนอกหรือไม่ก็สำหรับงานโมที่จะต้องการแต่งหน้าเพิ่มเติมแล้วก็ใช้ตัวตาตรงนี้แปะเข้าไปอีกทีส่วนการถอดเปลี่ยนหน้านะครับก็ถือได้ว่าง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนเมื่อเทียบกับงานอื่นแล้วเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาทำมาเพื่อรับรองในการเปลี่ยนส่วนของ part ต่างๆที่พวกเขาเตรียมมาให้หรือไม่งั้นก็พวกเขาเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับงานอื่นในอนาคตที่อาจจะเอามา remaster อีกทีนึงอะไรทำนองนั้นนะครับ ด้วยความง่ายของส่วนหัวที่ทำให้รู้สึกว่ามันต่อง่ายจนคิดว่าส่วนอื่นเนี่ยก็น่าจะง่ายด้วยเช่นกันแต่ไม่ใช่สำหรับส่วนของลำตัวงานชิ้นนี้โดยเฉพาะตรงที่ที่เป็นส่วนของลำคอที่เป็นเดือยด้านในที่มีความบางเอาเป็นอย่างมากๆอ่ะบอกกับว่าตัวจอยที่ใช้ติดกับหัวเนี่ยค่อนข้างจะแน่นไปหน่อยเวลาที่ใช้ต่อทำให้มีโอกาสที่จะหักได้ง่ายถ้าเกิดว่าพวกคุณอ่ะไม่ระวังตรง จุดนี้ดีๆ เพราะฉะนั้นก็ผมขอแนะนำว่าให้ขัดก่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอางานตัวนี้ไปถ่ายเหมือนผม แต่กลับกันเดือยที่ใช้ต่อกับขาด้านในตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นจอย PC ทำให้การขยับข้อต่อเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นก็เพราะว่าตัวกระโปรงสั้นชิ้นนี้นะครับมันเป็นแบบพลาสติกแข็งทำให้มีข้อจำกัดในการขยับมากอะแต่มันก็ นั่นแหละครับมันเป็นงานเก่าอะส่วนสีขาวรอบเอวตรงนี้นะครับแต่เดิมมันจะเป็นแบบสีดำแบบเพียวๆมาให้ตรงจุดเนี้ยผมก็เลยจะต้องลงสีเพิ่มเติมไปสักนิดนึงก็เพื่อทำให้มันดูใกล้เคียงกับภาพของตัวกล่องให้ได้มากที่สุดอะ ส่วนสีเกราะพวกนี้ครับพวกท่านก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันและรวมไปถึงกางเกงในสีขาวดีด้วย แต่ตรงนี้พวกคุณต้องไปเปลี่ยนเอาเองนะครับผมไม่เปลี่ยนให้หรอก ส่วนแขนขางานชิ้นนี้นะครับผมจะขอพูดแบบรวมๆเลยก็แล้วกันนั่นก็เพราะว่าดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะธรรมดาอยู่พอสมควรรายละเอียดเนี่ยก็มีแบบไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะชิ้นส่วนเนี่ยมันมีไม่เยอะส่วนที่เป็นลูกเล่นของนางเนี่ยก็น่าจะอยู่ตรงที่ขามากกว่าไม่ว่าจะทั้งตัวตีนตะขาบที่ใช้จัดท่าแล้วก็ตรงตัวของเกาะเนี่ยที่สามารถสับเปลี่ยนสีอะไรก็ได้ส่วนที่เป็นแขนเนี่ยเท่าที่คิดได้ก็น่าจะมีไว้ใช้สำหรับ part เสริมแล้วก็ตัวที่เอาไว้จับอาวุธเท่านั้น ตัว part เสริมแขนขาอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นชิ้นที่เอาไว้สำหรับถอดทำท่าแบบถอดเกราะหรือว่ากำลังทำท่าอะไรสักอย่างซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือท่าอะไรอ่ะแต่ที่แน่เลยก็คือส่วนที่เป็นขาตรงเนี้ยจะใช้กาวเนี่ยทาลงไปเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ชิ้นส่วนมัน fix แต่ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณนะครับว่าพวกคุณจะทามันลงไปหรือไม่ก็แล้วแต่ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันก็คงจะเป็นรูที่เอาไว้ใช้สลับผ้าเสริมซึ่งส่วนมากแล้วนะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำนะจนบางครั้งเนี่ยก็น่าจะต้องหาอะไรมาปิดรูแทนเพราะด้วยความที่ว่ามันดูเกะกะ แต่ก็ยังว่าแหละที่พวกเขาทำแบบนั้นก็เพื่อให้อิสระต่อคนที่อยากจะโมงานหรือว่ามี part เสริมแล้วแต่ยังไม่ได้แบบไม่รู้ว่าจะเอามาใส่ที่ไหนก็แบบยัดใส่เข้าไปก็แค่นั้นแหละ แล้วตัว part เสริมนี้นะครับถ้าผมได้มีโอกาสมาทำเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอาตัวงานเนี้ยกลับมาว่ากันอีกทีนึง เกือบลืมไปไอตัว part ของมือเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน5คู่แล้วก็3คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นมือแบส่วนอีก2คู่เนี่ยก็จะเป็น part ถือแบบปกติแล้วก็แบบที่มีนิ้วชี้ที่เอาไว้ใช้สำหรับ part เสริมต่างๆที่ก็จะมีมาให้ซึ่ง part เสริมเหล่านี้นะครับส่วนมากแล้วมันมักจะเป็นจำพวกเกราะมากกว่าเพราะตัวอาวุธที่แถมมาให้เนี่ยมันมีเพียงแค่ดาบและปืนตามมาตรฐานของงานโมเดลแรกเริ่มแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้งานชิ้นนี้มันค่อนข้างพิเศษมากกว่าก็น่าจะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมโฮว่า Type 89ที่เป็นปืนเล็กยาวจู่โจมญี่ปุ่นที่ได้รับการนำมาใช้โดยกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นที่ใช้กับทีมรักษาความปลอดภัยพิเศษของหน่วยยามชายฝั่งญี่ปุ่น และก็รวมไปถึงหน่วยจู่โจมพิเศษญี่ปุ่นซึ่งก็เหมาะสำหรับนางดีที่ก็มาจากญี่ปุ่นด้วยเช่นกันแต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้ผมก็เลยสั่งเพิ่มอย่างลูกซองและบาเลตและรวมไปถึงชุดตั้งแคมป์ของ DIY ที่เอามาใช้สำหรับส่วนเสริมอีกทีในช่วงท้าย และนั่นก็คือทั้งหมดที่คุณจะได้รับจากงานชิ้นนี้ ส่วนลูกเล่นหรือการจัดท่าของงานนั้น ผมจะขอไม่จัดอะไรเยอะก็แล้วกัน เพราะด้วยความที่ว่ามันมีข้อจำกัดในด้านของข้อต่อบางจุดที่มันยังแบบขยับได้ไม่สุดเท่า และรวมไปถึงข้อต่อบางอย่างเนี่ยที่มันมีความเสี่ยงที่จะหักด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วท่าที่จะได้จะมีเพียงแค่ท่าประมาณนี้จากที่ผมจะถ่ายมาไม่ให้เท่านั้น ส่วนท่า action เนี่ยก็ทำไม่กี่ท่าเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงคะแนนในคลิปนี้กันนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับต้นแบบจริงๆของตัวนางซะก่อนนะครับว่ารู้หรือไม่ว่า gourai type 10 นั้นถูกดัดแปลงมาจากรถถัง Type 10 ของกองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่น เพื่อแทนที่ Type 90 ที่มีส่วนผสมของรถถัง Leopard 2A4 จากเยอรมัน การออกแบบ Type 10 นั้นจะมีจุดประสงค์หลักเพื่อสามารถไปยังได้ทุกจุดของบนเกาะ หรือแม้แต่ถนนแคบๆในเมืองหลักเพื่อสำหรับการป้องกันเท่านั้น แล้วปีที่ผลิตรุ่นนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ปี 2002 โดยมิตซูบิชิเป็นผู้รับเหมาโครงการ และเข้าเริ่มประจำการในปี 2010 จนกระทั่งกลายมาเป็น gourai type 10 อย่างที่เราเห็นจนถึงทุกวันนี้ และนั่นผมจึงจะให้คะแนน gourai type 10 เท่ากับรถถัง Type 10 เต็ม 10 gourai type 10 นั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะยังมีข้อจำกัดอยู่ก็ตาม ซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นักที่มันจะมีรุ่นอื่นมาให้ได้ลองอีก ซึ่งผมเองก็น่าจะเก็บไอตัวงานพวกนี้ได้ไม่หมดเท่า นั่นก็เพราะว่าราคางานของค่ายเนี้ยมันยังแพงเกินไปสำหรับผมทำให้จะต้องมีการตัดเนื้อหาบางอย่างที่ผมเองก็อยากจะเอามานำเสนอด้วยออกไปอ่ะ แล้วก็เผื่อเป็นการ save ตังค์ไว้สำหรับตัวหน้าที่กำลังจะมา ซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้วอีก 2 ตัว แต่ถ้าหากว่าได้มีโอกาสเอาตัวเดิมเนี่ยกลับมาทำเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะจัดให้อย่างเต็มที่ ส่วนงานต่อไปในคราวหน้าครับจะเป็นตัวอะไรก็รอดูกันได้ แต่ตอนนี้ผมขอไปหาสถานที่สำหรับงานชิ้นต่อไปที่กำลังจะมาอยู่ ซึ่งไองานชิ้นเนี่ยก็น่าจะได้ออกพื้นที่แบบเต็มๆอ่ะเพราะว่าเนื้อหาที่ จากที่ได้ดูแล้วเนี่ยมันอาจจะมีไม่ได้เยอะเท่าเหมือนกับไองานตัวเนี้ยแต่ก็น่าจะมีอะไรให้พูดอยู่บ้างไม่มากก็น้อยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เอาไว้เจอกันแยกหน้าไปก่อนนะสหาย